เอาละครับเป็นเวลาอันยาวนานที่ผมรอคอยมา แสนนานนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็คือ คาแลกครับผม คือผมไม่เคยคิดจะมาทำเรือนะครับ จนกระทั่ง การเทรดเรือนั้นมันได้เงินดีจริง นะฮะจนตอนนี้ผม ก็บรรลุจุดประสงค์ของผมแล้วนะครับ ในการขึ้นคาแรกนั่นเอง นะครับ เราก็จะทำการขึ้นคาแรกเลยแล้วกันนะครับ เรือคาแรกที่ผมจะขึ้นก็คือเรือคาแรกหัวสิงโตนะครับ เพราะผมจะเน้นความแรง เพื่อในอนาคตไว้อาจจะมีการยิงนะครับ ยิงใน อีวอลนะครับ ก็เลยเตรียมไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เอาละเรามาขึ้นเรือกันเลยดีกว่า ได้สิงโตแล้ว โอเค นะครับ เดี๋ยว คลิปวิดีโอนะครับ เดี๋ยวเราค่อยทำออกมาแล้วกันนะครับส่วนในครั้งนี้ก็ เจอผมหน่อยนะฮะ ผมได้ค่าแรกแล้ว เขา เราคอยมานานจริงๆนะครับ กับแบบเรือคาแรกคำนี้ นะครับ เจอกันใหม่ครับผม